ครับผม สวัสดีครับผมก็ เช้าเช้าแบบนี้ เช้าที่ไหนก็ไม่รู้ เก้าโมงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย ก็วันนี้ก็เนาะมันก็ มันรู้สึกเพลียๆเหนื่อยๆก็ว่าจะพาไปขึ้นไปดูเขาอ่าดูหมอกบนเขาอยู่ แต่เผอิญว่านอนเพลิน ตั้งนาฬิกาปลุกไปตีห้าครึ่งอย่างดีเลย วันนี้นอนเพลินเมื่อคืนก็ไม่ได้ไลฟ์นะครับ <coughs> ก็ เนาะ มันก็ใกล้เข้ามาทุกครั้งทุกครั้งแล้ว ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่า นัดสุดท้ายใครมาบ้าง นะครับ อยากรู้เหมือนกันนัดสุดท้ายใครมาวะ อันนี้ฝากไว้ให้คิด <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าการที่ <coughs> การที่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ การที่เรา เอ่อ มันเป็นนัดสุดท้ายอะ อืมนัดสุดท้ายสองวันสุดท้าย คือมันเป็นช่วงสุดท้าย ที่เรา พวกเราทุกคนก็ลุ้นๆกันมาทุกคนนั่นแหละ เออ ลุ้นๆกันมาทุกคนแหละเลยจะเรียกอีกว่าโค้งสุดท้ายแล้ว สุดท้ายท้ายสุดจริงๆนะครับ ก็อยากฝากให้ทุกคนให้กำลังใจลุงพลป้าแตนนะครับผม ใครที่พอมาได้ ก็มาเถอะครับ มาเที่ยวมาเล่นมาทานข้าวมาพูดคุย นะครับผม ก็ถ้าเป็นไปได้นะ มันน่าจะมีแบบ การฉลอง เอ้ยไม่ใช่ฉลองสิ การแบบทานข้าวร่วมกัน คนที่ร่วมให้กำลังใจลุงป้าคนที่ได้ช่วยลุงป้ามาตลอด ระยะเวลาสามปี แล้วก็การ มาที่ศาลมุกดาหารเนี่ย มันกี่ปีแล้ว ปีตั้งแต่ มิถุนาคือเรื่องราวมันเกิดขึ้นตั้งแต่ลุงโดนหมาย ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนาหกสี่ เนาะ นี่ก็ล่วงเลยมาสองปี สองปี มันก็ รู้สึกว่า อืมเราผ่านอะไรมาเยอะเนาะ ผ่านอะไรมาเยอะนะครับ เอฟ ซี เราผ่านอะไรหลายๆอย่างมาเยอะร่วมกัน คือ พรุ่งนี้ อยากเห็น อยากเห็นภาพ สำหรับคนที่ เคียงข้างลุง คนที่เคยพูดไว้อยู่เคียงข้างลุง หรือคนที่อยู่เคียงข้างลุงณตอนนี้ อยากเห็นนะ อยากเห็นพวกเรามารวมกลุ่มกัน เป็นกลุ่มเป็นก้อน รวมนะ ยิ่งเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด วันที่นัดสุดท้าย วันที่ขึ้นศาลวันสุดท้าย วันที่เราจะมาศาลเป็นวันสุดท้ายหรือเปล่า ของ ของศาลแรก เออ เอา ก็ไม่รู้ว่าเราจะ มันเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะ เราก็ไม่เคย อ่า ผมก็ไม่อยากจะไปพูดหรือตัดสินอะไรแทนศาลนะครับ การสอบพยานวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะ เออ อยากเห็นบรรยากาศเดิมๆที่เรามากัน คนมาเยอะไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้าสิบ ช่อง YouTube เออ อยากเห็นจัง อยากเห็นจัง ครั้งแรกๆที่เรามากันเนี่ย โอ้ย YouTube แทบจะเหยียบ เหยียบเท้ากันตาย <laughs> ทุกวันนี้อ่ะ คือเข้าใจเปล่า ที่ผมพูดครั้งเนี้ยไม่ใช่ว่าอะไรนะ คือแค่ผมอยากจะเห็นบรรยากาศเดิมๆแค่นั้นแหละ ผมก็เลยอยากจะขึ้น ขึ้นคลิปตรงนี้ไว้ว่า นัดสุดท้ายใครมาบ้าง เหมือนกับนัดแรกๆที่เรามาให้กำลังใจลุง ทุกวันนี้แหละ มีรถชิดคันเดียวนี่แหละ ที่ขับตามหลังรถตะ <laughs> เนี่ย เนี่ยคือรถตะพล เออ มีรถชิดคันเดียวนี่แหละ เออ ที่จริงก็นั่งกับตะพลก็ได้ แต่ด้วยความที่ว่า อ่า บางครั้งบางทีเราต้องใช้รถเนาะ เวลาไปที่ศาลเราก็มีที่พักที่แยกกันพักนะครับ บางครั้งบางทีลุงเขาก็ต้องดูแลต้อนรับกับทีมทนาย อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบมีความรู้สึกว่า เออ พอมาถึงวันนี้ พอมาถึงวันนี้ เฮ้ย มันนัดสุดท้ายแล้วนะเว้ย ใครมาบ้าง นัดสุดท้ายแล้วนะ บรรยากาศที่ความรักความสามัคคี บรรยากาศกำลังใจ ถ้าใครมีเวลาไม่ อันนี้ไม่ได้แบบว่า มา มาลองเรียกหรืออะไรนะ แค่ผมพูดมาแค่ผมอยากเห็นบรรยากาศเดิมๆ เหมือนกับนัดแรกที่เรามา เนี่ย ผมมาตั้งแต่นัดแรก ยันนัดสุดท้าย อยากรู้ว่าใครมาครบมั่ง เออ เอานะ ผมไม่รู้นะว่าที่ผมเห็นเห็นเนี่ย ที่มาแทบทุกนัดอ่ะ ก็มาทุกนัด ก็มีการตั้งแต่ลุงขึ้นศาลเนี่ย พี่เน่ง ผม ลุงจิม ที่ยังเห็นเห็นกันอยู่นะ ที่ยังเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย ก็ประมาณนี้แหละ ที่มาครบทุกนัดนะ ทุกคนไปสังเกตดูนะว่า ใครที่มาครบทุกนัด <laughs> แต่คือเราเราเราไม่ได้ตำหนิหรือว่าใครนะ แต่คือแบบว่าที่เห็นมาแบบกันแทบทุกนัดอ่ะ เออ เนาะ อืม พี่เหน่งอ่ะ บางครั้งบางทีพี่เหน่งมาช่วงแรกๆอ่ะ ทุกคนอาจจะไม่เห็นพี่เหน่งที่ อ่า เข้าไปด้านในกับลุงนะ แต่พี่เหน่งก็จะมาทุกนัดเหมือนกัน เออ <coughs> ใช่เปล่าวะ พี่เหน่ง น่าจะใช่นะ น่าจะใช่ เพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่ อ่า คือมันมีเรื่องราวไง มันมีเรื่องราว วันที่หนึ่งมิถุนาโดนหมายกว่าจะโดนหมายจับเนาะ อันนี้ก็พูดกันตรงๆ ก็ตั้งแต่โดนหมายจับปุ๊บ กว่าจะฟ้องได้ก็ใช้เวลาเป็น โอ้ หลายเดือนนะ กว่าจะส่งฟ้องศาลได้ เรามาที่สำนักงานอัยการก็สองรอบสามรอบ อืม จะจะส่งฟ้องศาลได้ พอนัด อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ นัดพร้อม อ่า ก็มานัดพร้อม กว่าจะ โอ้ มันใช้เวลานานมากอ่ะ มันเป็นมหากาพย์เลย เนาะ กว่าจะนัดพร้อม กว่าจะทำอะไรเยอะแยะไปหมด แต่คืออยากจะบอกว่าเรื่องราวพวกเนี้ย ผม ผมก็มองว่า ผมคนหนึ่งผมไม่เคยพลาด แม้แต่นัดเดียว <laughs> เอานา เอานาก่อน เอานาก่อนนะ เฮ้ย ชิดมาครบทุกนัดนะ จนนัดสุดท้าย อืม นัดสุดท้ายนี่ใครมามั่ง ไม่ได้ว่าจะให้ใครมาหรือไม่มานะ เอาที่ทุกคนสบายใจ เอาที่ทุกคนสะดวก ก็เข้าใจครับ การให้กำลังใจเราให้อยู่ตรงไหนก็ได้ ไม่ว่าจะตรงไหน ที่ผมมาเนี่ย ผมอาจจะมี มีเวลา เออ ผมว่างว่างั้นเถอะ ผมเป็นขี้ข้าระดับ วี ไอ พี อืม ผมเป็นขี้ข้าระดับ วี ไอ พี เออ เนาะ ผมก็มาได้ มาอยู่ มาอยู่แบบให้แบบว่าช่วยอะไรได้นิดๆหน่อยๆ เล็กๆน้อยๆ เท่าที่เราช่วยได้ มันเป็นสิ่งที่เราเลือก เออ ผมนี่ไม่พลาดสักนัด <laughs> โดนเต็มๆ <laughs> คือถ้าเขายิงมานี่คือไม่พลาดสักนัดนะอะไรประมาณนี้ <laughs> โอ้ไม่ใช่คนละนัดนะครับผม ก็นั่นแหละนะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับใครที่มีเวลาว่าง ผมว่านะ วันเย็นวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย ไม่ใช่การแถลง อยากให้ทุกคนมาร่วมรับประทานข้าวให้กำลังใจลุงพลป้าแตน ก็ดีนะไม่ไม่เฉพาะยูทูบเบอร์ เอฟ ซี ก็ได้ มันคือ <laughs> ที่เราจะมามุกดาไอที่เราจะมามุกดาหารด้วยเรื่อง เรื่องราวพวกเนี้ยนะวันที่ยี่สิบเจ็ดอยากจะรู้ว่าใครจะมาได้มั่งนะ เอฟ ซี นะครับ ก็ดีนะ ก็ดีนะเราจะได้พบปะสังสรรค์ให้กำลังใจลุงณวันนั้นวันที่ยี่สิบเจ็ดมันอาจจะเป็นวันที่ คนที่ให้กำลังใจลุงไม่ว่าจะต่อไปเราจะเป็นยังไงเออคำตัดสินออกจะออกมายังไงแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดมันเป็นวันสุดท้ายที่สอบพยาน มันก็เลยได้แบบมีความหมาย นะ ผมมาตั้งแต่วันแรก จนวันสุดท้ายที่ลุงจะมาขึ้นศาลในศาลแรกนี้เขาเรียกว่าศาลชั้นต้นเนาะเออ นะ ก็ อยากจะทุกคนให้กำลังใจเชิญชวนทุกคนให้กำลังใจลุงพลป้าแตนใครที่มาได้ก็ โอเคนะ นะครับ นะครับแต่ครั้งนี้มันครั้งนี้ที่มาถ้าใครมานะครับอันนี้อยากจะพูดกันไว้ตรงนี้ได้ว่า ต่างคนต่างดูแลตัวเองนะ ไม่มีใครต้อนรับใครนะไม่ใช่บ้านใคร นะครับเพราะว่ามันเป็นสถานที่ราชการ <laughs> ต้องดูแลตัวเองเด้อ ไม่ใช่ว่ามาแล้วทำไมไม่มีใครต้อนรับไม่ได้นะครับ นะ มาด้วยใจมาให้กำลังใจลุงป้าดูแลตัวเองนะครับนะเพราะว่าชิดก็ ช่วยตัวเองมานะครับตั้งแต่นัดแรกจนนัดสุดท้ายแล้วครับ <laughs> โอเคครับผม นะครับฝากนะครับฝากไว้ให้คิดนิดนึงนะครับฝากให้กำลังใจลุงพลป้าแตนกันด้วยนะครับผมนะครับใครมีโอกาสก็มานะครับผมใครใครติดธุระก็ให้กำลังใจที่บ้านนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ถ้ามี ถ้ามีปาร์ตี้กันจังน้อยเนาะเลี้ยงให้กำลังใจทีมทนายก็คือสิดีเนาะ นะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ